มันเลยเป็นหนาวๆห้อนๆยังไงไม่รู้ <laughs> เออถ้ามันกดไม่เข้ามันก็เป็นห้อนๆนะ <laughs> ว้าย feature พิเศษนี้ แจกหนักเกินโอ้ยแจกเยอะเฮียก็อยากจะแจกเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเออโอ้ยแตกเป็นแสนนะโหล อ่าฮะ สวัสดีจ้า อยู่กับเฮียรามสุดหล่อสุดโก้สุดเท่สุด smart อีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> เออ วันนี้เฮียมาเล่นเกม Plushie Frenzy อืมสำเนียงมันจะออกฟลังฟลังนิดนึงโอเค <laughs> ไม่ต้องถามต่อนะ <laughs> ฟลังอะไร <laughs> ฟังนู่นฟังนี่แล้ว โอเคเรื่องอะไรวันเฮียเออ วันนี้พกตุนมาสองพันสี่นะจ๊ะเออ ไหนมัน bet ต่ำเท่าไหร่นะเกมนี้อืมถ้าเป็นภาษาไอ อ่าให้เสียงภาษาไทยโดยนะพันธมิตร <laughs> ให้เสียงภาษาไทยโดยเฮียหลาม <laughs> เอออ่าเกมอ่าตุ๊กตาขนปุยเออ มัน bet ขั้นต่ำเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า นะจ๊ะอืมก็ bet ถูกอยู่เด้อืมเนี่ย อืมโอเคอันดับแรกเราต้อง bet ต่ำก่อนอ่าเพื่อจะซื้อลายสวยๆเช็คลายสวยๆก่อนก่อนจะเพิ่ม bet นะจ๊ะเออเฮ้ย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 มาเลยปะมาแล้ว เออเอ้ย มาเร็วแบบวันนี้ นี่เป็นเกมที่อ่าเฮียหลามชอบที่สุดเลยนะครับ <laughs> อีหลีเออมันน่ารักไหม ดูดิ <laughs> แน่แรง อ่าเออลืมลืมอธิบายเลย <laughs> เออ เพื่อนๆที่เอ่อเพิ่งมาเล่นนะจ๊ะเกมนี้ Plushie Frenzy นะจ๊ะเกมตุ๊กตาขนปุยเออยังไม่รู้จักอ๋อเกมอะไรเนาะเฮียหลามเล่นเกมอะไรเออนี่นะจ๊ะถ้าเข้า free spin อ่า scatter สามตัวจะเป็นรูปหุ่นยนต์นะจ๊ะเออ แล้วมันจะได้ free spin พอเข้า free spin มาแล้วอ่า จะมีตุ๊กตาสามตัวนะจ๊ะเอออยู่ข้างอยู่ข้างหลังเฮียหลามน่ะเออ ถ้ามี ตุ๊กตาเหมือนกันกับสามตัวอยู่ในตารางนะจ๊ะมันจะกลายเป็นวายเพื่อเชื่อมลายมีโอกาสเชื่อมลายนะจ๊ะเออ ดูมีสาระนะเฮีย <laughs> ชอบเสียงเพลงมันนะเออน่ารักดี <laughs> เออแต่ทำไมมึงเกลืออย่างวะเนี่ยเหรอ <laughs> เออ เนี่ยเงินรางวัลเท่าไหร่รวมเท่าไหร่ เออได้ได้กะเพราจานหนึ่งอยู่ <laughs> เออเหมือนจะเข้าดี เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะจ๊ะเออเฮียขอฝากด้วยเด้อกดติดตามด้วยอืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปเฮียหลามสุดหล่อสุดโก้สุดเท่สุด smart เนาะ <laughs> เออเฮียจะลงคลิปทุกบ่ายสองรอมารับชมเฮียหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เฮียด้วยโอเคหรือเปล่า เออ bet ร้อยยี่สิบเลยจัดไปเออหมดก็หมดดอกนี้ <laughs> เออไม่แนะนำให้กด auto นะจ๊ะแล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงอืม ห้ามเล่นตามโอเคบ่เออ <laughs> เออ ห้ามได้จังได ขันมักก็ใส่โหลดจวดโหลดเนาะ <laughs> เออ <laughs> เฮ้ยติดรถตึ๊บอ๋อนี่ไม่ใช่ติดรถ scatter นะครับอ่ามันเป็น feature พิเศษอีกอย่างหนึ่งเออถ้ามันหยิบตุ๊กตามาลอยพี่เสือ เออเอาเรียกน้องเสือแล้วกันอืม อ่ามันจะหมุนจนกว่าจะไม่ได้ตัวเสือนะครับเออ อุ้ยตัวแพงนะเนี่ยพี่เสือเนี่ยไอ้น้องเสือเนี่ยแพงจริง อู้ bro ว้าย feature พิเศษนี้แจกหนักเกินโอ้ย อืมมันเป็น feature พิเศษอืม เหมือนกับว่าเราออกจาก free spin ออกมาแล้วแบบ กดไม่ไม่ประมาณสิบหรือยี่สิบทีนี่แหละมันจะมี feature ตัวนี้ออกมาครับอืม เป็นทุกคนจริงๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออมันจะหยิบตุ๊กตาออกมาปุ๊บถ้ามีตุ๊กตาเหมือนกันปุ๊บน้อนหมูมาอีกหนึ่งตัวสองตัวมันก็จะหมุนไปเรื่อยมาอีกสองตัวมันก็จะบวกไปเรื่อย โอ้ยถ้ามันไม่มีมันก็หยุดแค่นั้นอืม ว้ายแล้วมันจะคูณเงินสองครั้งว้ายเกมนี้เฮียชอบตรงนี้แหละ นี่อ่ะโอ้โหเต็มกราฟเลยครับจ่าอืม ถ้าสนใจตามเฮียได้นะจ๊ะเฮียจะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะจ๊ะ <laughs> เมื่อกี้ยังหามเขาเหรียญอยู่เลย <laughs> เออ มา เออยังไงต่ออืมโอ้ feature รัวๆเลยเว้ย เฮ้ยตัวนี้พิเศษมากตัวนี้จะกลายเป็นวายอุ้ย เอ้ยเต็มกราฟเลยครับจ่า เข้าดีมากนี่ขออนุญาตเพิ่ม bet นะจ๊ะมันเข้าดีอย่างนี้แล้วก็บวกกับ ทุนที่ได้มาแล้วเออจัดไปเลย bet หกร้อยไหนขอกดสักสามสี่ที <laughs> กดเอานะจ๊ะเออ ยังไงยังไงอุ้ยวายมาอีกแล้ว feature พิเศษโอ้โห วายเต็มกราฟหวานเจี๊ยบ เออโอ้โหเต็มคาราเบลเลยดอกนี้อืม โบรกให้วาย อืมขอบคุณครับเลยแหละเอ้ยติด scatter โหลมาหรือเปล่านะมาหรือเปล่าโอ้ยปะค ของจริงไม่ติงนังนะจ๊ะ <laughs> เออ <coughs> ไม่คือส่งหนาวแต่ อ่าขออนุญาตปิดอันแอร์กี้จะเข้า <laughs> เฮียหนาวเนาะ <laughs> ช่วงนี้แถวบ้านเฮียมันฝนตกเนาะ <laughs> มันเลยเป็นหนาวหนาวห้อนๆยังไงไม่รู้ <laughs> เออถ้ามันกดไม่เข้ามันก็เป็นห้อนๆ <laughs> เอออืมเหลือเจ็ดรอบแล้วนะจ๊ะเนี่ยเหมือนเดิมถ้ามีตัวไหนที่อยู่ในตารางเออ ที่มันโชว์สามตัวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมีพี่อ่า มีอะไรมีพี่สิงโตเออพี่หมูป่าแล้วก็พี่กบป๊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 บพี่กบเคโลเนาะเออแล้วโผล่มาในตารางมันจะกลายเป็นวายอืมถ้ามีพวกสามตัวนี้อยู่ในตารางหมดหนานะบอกไว้เลยนะเต็มกราบจ้ะ เออโอ้ยหวานเจี๊ยบอืม เฮียปิดเพลงเกมนะ <laughs> มันดังโพดรำคาญโมหูเฮียจะเปิดไอ้ ล็อกเสด็จเนาะ <laughs> เออเปิดเพลงตึ๊ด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 ให้ฟังเนาะ ยังไง ยังไงเหลือหนึ่งรอบแล้วมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าโอ้ยได้ไอ้น้องเพนกวิน น้องเคโล <laughs> เหลือหนึ่งรอบแล้วครับอู้ อ่าเกมนี้มันสัญลักษณ์มันจ่ายแพงนะครับอู้แพงอีหลีเข้ารายมาดูเต็มกราฟเลยบอกเลยเนี่ยเนี่ยสี่หมื่นสี่บาททุย ถ้าสนใจตามเฮียได้นะจ๊ะ <laughs> ที่ลิงก์ด้านล่างเด้อเออ อืมแล้วก็เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามเล่นโอเคบ่อืมอย่าไปลักเล่นผู้ที่ตีโดดอีกแล้วตีโดดอีกแล้วมาแล้วบ่ปักล็อกอุ้ย เออ อย่าไปแอบเล่นอยู่คนเดียวนะจ๊ะเออถ้าจะเล่นต้องมีผู้ใหญ่คอยแนะนำอยู่ข้างๆอืมบ่สั่นเมื่อตัวแท้ละ <laughs> เออสิบอกว่าเออหมดตรวจพระสูตรเฮียอีกแล้วเฮียได้ละเฮียหลามนี่ละ <laughs> เออเหลือแปดรอบเจ็ดรอบแล้วยังไงต่ออืมวายมาแตกแถวหนึ่งกับสามอุ้ย ไหนขอแบบวายทั้งหน้าแบบเต็มกราฟได้หรือเปล่าจ๊ะ <laughs> เออ ยังไงเหลือหกรอบแล้วเปลี่ยนหรือเปล่าไม่เปลี่ยนแป๊กไปหนึ่งทีเออยังได้อยู่ยังเข้าอยู่อืม โอ้ย ไหนอืมขอชมวายหมดหน้าได้หรือเปล่าไม่มา แบบไรอย่าว่าฟรีในฟรีฟรีในฟรีโอ้ย เออ อืมตั้งแต่เล่น พี จี มาไม่เคยได้ฟรีในฟรีเกมนี้เลยอีหลีอืมต้องตามแล้วแหละเข้าดีขนาดนี้ต้องตามเฮียเลยตอนนี้ <laughs> เออไม่แนะนำให้ทำตามนะเออแต่ต้องตามมาแหละแบบไหนวะเฮีย เออโอ้ยอย่ารำคาญเฮียเด้อเออมาฟังเฮียจมเนี่ยเด้อแต่ละวัน <laughs> เออแล้วก็ สามารถคอมเมนต์มาคุยกับเฮียได้นะจ๊ะเอออยากให้เล่นเกมอะไรในคลิปต่อไปวันถัดไปบอกเฮียได้เด้อเฮียอ่านทุกคอมเมนต์เออจริง เฮียอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะจ๊ะอืมเฮียแล้วเฮียก็ตอบทุกคอมเมนต์ด้วยเออเฮียใส่ใจเพื่อนๆนะจ๊ะเออไม่ใส่ไข่นะ <laughs> เออเฮียจะเน้นเฉพาะสาวๆนะ เออหยอกหยอกหยอก <laughs> เออนี่ยังไงต่อเอ้ยเปลี่ยนเป็นวายช่องแรกกับสามสี่ห้าอืมอุ้ยลายนี้สวยมากอืม แบบไหนเออได้พี่พี่สิงโตอยู่อืมไหลไปหรือไป เออแตกมาเท่าไหร่แตกมาสามหมื่นแล้วฮัลโหลอุ้ยไปโผล่อะไรวายอยู่ข้างหลังวะ <laughs> เออเหลือสี่รอบแล้วนะจ๊ะอืม เออแล้วก็เข้ากลุ่มเฮียด้วยเด้อเฮียฝากหน่อยนะจ๊ะเออเข้ากลุ่มเฮียด้วยเฮียรออยู่อืมถ้าคนเยอะๆเฮียจะจัดกิจกรรมทุกวันเลยเออวันไหนที่อ่าเฮียลงคลิปทุกวันเออ เฮียถ้าเฮียแตกหนักนะเฮียจะจัดกิจกรรมในกลุ่มของเฮียเลยจริงๆเฮียเล่นได้เยอะอืมแตกเยอะเฮียก็อยากจะแจกเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเออ เข้ากลุ่มเฮียด้วยนะจ๊ะฝากไปด้วยเด้ออืม เหลือหนึ่งรอบแล้วโอ้โหแตกเป็นแสนนะโหล <laughs> เกมไรเกม Plushie Frenzy เนาะเออเกมตุ๊กตาขนปุยอืม ยังไงต่ออุ้ยจบไปที่เท่าไหร่ free spin นี้อืม โอ้โหสี่เป็นเก้านะฮัลโหลโอ้แตกมาขนาดนี้ใครจะไปต่อแล้วเนาะเออเล่นได้ต้องรู้จักพอไม่รู้จักพอก็หมดตรูดนะจ๊ะโอเคชอบกดไลค์ใช่กด love กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ